สวัสดีครับนักเรียนป .หก ทุกคนพบกับ aksononlearn วิชาวิทยาศาสตร์นะครับก็ต้องเจอกับครูแม็กและหนังสือคู่ใจของเราหนังสือวิทยาศาสตร์ ป .หก เล่มที่หนึ่งของอักษรนะครับและตอนนี้เราจะมาเรื่องของการต่อหลอดไฟฟ้าแบบแบบขนานนั่นเองครับอนุกรมเนี่ยจบกันไปเรียบร้อยคราวนี้เป็นแบบขนานนะครับว่าแต่ขนานมันคืออะไร ขนานมันคืออะไร เรารู้จักเส้นขนานไหมอ่ะเรารู้จักเส้นขนานครับเส้นขนานก็คือเส้นแบบนี้ นะครับเช่นเส้นสีแดง ขนานกับเส้นสีน้ำเงินนะครับเพราะคำว่าขนานเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเป็นการต่อที่แบบว่าวางข้างๆกัน นะครับวางข้างๆกันไม่ใช่การต่อหลอดไฟแบบเรียงกันไปเรียงกันไปนะครับอ่าเป็นการวางข้างๆกันแต่ว่าทีนี้คำว่าขนานเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วนะครับจะดูว่ามาจากการต่อแบบวางข้างๆกันอย่างเดียวก็ไม่ได้นี่คุณแม่ขอให้เรานึกถึงเหตุการณ์ในชีวิตของพวกเราเลยครับพวกเราเคยมีแฟนไหมครับนักเรียนป .หก เคยไหมครับอ๋อเคยอ่ะคุณแม็กเนี่ยเคยมีแฟนนะครับแฟนชื่ออ่าชื่อศักดิ์ชัยนะ <laughs> มาครับสุดท้ายแล้วก็อยู่ด้วยกันไม่รอดนะครับเขาก็เดินมาบอกคุณแม็กว่าแม็ก ว่าไงเหรอศักดิ์ชัยคือเราทนแม็กไม่ได้แล้วอะทำไมอะศักดิ์ชัยศักดิ์ชัยพูดคำนี้ครับ แม็กเราสองคนเนี่ยคงเป็นได้แค่เส้นขนานโอ้โหเป็นการบอกเลิกแบบว่าต้องตีความครับเราสองคนคงเป็นได้แค่เส้นขนานเส้นขนานเนี่ยมันจะตีคู่กันไปโดยที่ไม่มีทางมาบรรจบกันโอ้โหลึกซึ้งมากครับก็คือเขามาขอแยกทางนั่นเองครับมาขอแยกทางกับครูแม็กครับเพราะการต่อแบบขนานสิ่งที่สังเกตง่ายๆเลยครับ สังเกตง่ายๆเลยคือต้องมีจึ๊บๆต้องมีทางแยกครับ มาขอแยกทางเธอดีเกินไปโอ้โหนะครับอ่ะโอเคเนอะสังเกตไหมครับว่าการต่อก่อนหน้านี้เนี่ยการต่อแบบอนุกรมเนี่ยนะครับนักเรียนเนี่ยจะแบบว่าเจอหลอดไฟดวงที่หนึ่งเจอหลอดไฟเจอหลอดไฟมันไม่มีทางแยกเลยครับมันวิ่งมาเหมือนกับถนนตรงๆเส้นหนึ่งครับปื๊ดปื๊ดปื๊ดไม่มีทางแยกเลยแต่ขนานจะมีทางแยกแล้วนะครับโอเคใครอยากรู้เรื่องนี้นะครับมาทำกิจกรรมที่สี่กันอีกครั้งหนึ่งครับแต่เป็นการทำการต่อแบบขนานนั่นเองครับเริ่มเลยครับ จุดประสงค์นะครับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ของที่ต้องเตรียมต้องใช้ก็เหมือนเดิมครับเนื้อหาวิธีการคือเหมือนเดิมเป๊ะเลยเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับสิ่งที่แตกต่างกันคือตอนนี้เราจะสนใจนะครับการต่อให้หลอดไฟสองดวงนั้นนะครับสองดวงนั้นนะครับทำไมเอ่ยอ่าต่อให้ต่างจากรูปแบบเดิมรูปแบบเดิมคืออะไรแบบที่เราออกแบบไว้ในคาบเรียนก่อนหน้านี้คือเซลล์ไฟฟ้า สายไฟ ไฟดวงที่หนึ่งแล้วก็ไฟดวงที่สองต่อแบบอนุกรมกันคราวนี้เขาสั่งเลยว่าให้แตกต่างกันจริงไหมจะต่อแบบเดิมได้ไหมครับต่อแบบเดิมไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเราจะต่ออย่างไรครับมาดูรูปกันเลยครับชวบนี่ต่อแบบนี้ตื่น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 นะครับก็จะสามารถตีความได้สองแบบ แบบแรกนะครับนักเรียนบางคนอาจจะบอกว่าคุณแม่ครับแบบนี้เรียกว่าต่อแบบขนานเพราะเราวางหลอดไฟขนานกันพูดคำนี้ก็ได้ครับคุณแม็กใช้คำว่าก็ได้แต่ยังไม่ดีพอครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าในการต่อนะครับหลอดไฟแบบขนานเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นต้องวางข้างๆกันเลยครับตัวอย่างเช่นเรามีเซลล์ไฟฟ้าสองเซลล์อ่าเซลล์ไฟฟ้าสองเซลล์ปึ๊บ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 ต่อหลอดไฟดวงแรกแบบนี้ แล้วก็ต่อหลอดไฟอีกดวงหนึ่งแบบนี้ ได้ไหมฮะมันไม่ได้จำเป็นต้องมาวางข้างๆกันแบบนี้เสมอไปนะครับเพราะสิ่งสังเกตสำคัญสุดก็คือมันมีทางแยกกระแสไฟฟ้าเนี่ยแยกมาคนละเส้นโอเคไหมถ้าแยกมาคนละเส้นแบบนี้ตัดสินใจเลยเป็นการต่อแบบอะไรเอ่ยเป็นการต่อแบบขนานทำไมคุณแม่ต้องพูดละเอียดครับเพราะว่าจะมีเด็กนักเรียนบางคนเนี่ยสับสน คุณแม่ครับหลอดไฟดวงที่หนึ่งครับ คุณแม่ครับหลอดไฟดวงที่สองครับ ถ้าวางข้างๆกันแบบนี้ต้องเป็นการต่อแบบขนานแน่ๆเลยครับ เป็นการต่อแบบขนานชัวร์ๆเลยครับครูแม็กครับคำตอบคือไม่เสมอไปครับถ้าครูแม็ก ปึ๊บต่อสายไฟแบบนี้ แล้วต่อ เซลล์ไฟฟ้าแบบนี้ เรายังเรียกว่า หลอดไฟฟ้าสองหลอดนี้ขนานกันอยู่ไหมคำตอบคือไม่ครับเพราะกระแสไฟฟ้าจะออกมาปึ๊บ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 โอเคไหมมันจะผ่านหลอดไฟเรียงกันเลยจากหลอดหนึ่งไปหลอดสองจากหลอดสองไปหลอดไหนเอ่ยไปหลอดสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโอเคไหมครับแบบนี้บางคนเห็นโอ้ยเป็นการต่อแบบขนาน no ไม่นี่คือการต่อแบบอนุกรมดังนั้นอย่าดูแค่ว่ามันวางข้างกันต้องหาทางแยกให้เจอครับและรูปนี้ชัดเจนมากว่าทางแยกคืออะไรครับนักเรียนดูเลยครับนี่ไงกระแสไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าไหลออกมาเจอทางแยกแยกหนึ่งผ่านหลอดล่างอีกแยกหนึ่งผ่านหลอดบนแบบนี้สิครับถึงจะเรียกว่าขนานนะครับต้องมีอะไรเอ่ยต้องมีทางแยกเข้าใจไหมโอเคนะครับแล้วมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างครับเรามาลองนึกภาพกันดูนะครับว่าอยู่ดีๆครูแม็กก็มือบอลครับโอ้โหเปิดไฟเลยครับติดอยู่สองหลอดครับปั้งปั้งติดสองหลอดครับแล้วก็ว่างจัดครับไม่รู้ทำอะไรครับก็เลยนี่เลยฮะเอามือไปไขนะครับขันหลอดล่างออกไป จึ๊บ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 สังเกตว่าตอนนี้นะครับวงจรด้านล่างเนี่ยจะเป็นวงจรเปิดหรือเรียกว่าวงจรขาดก็ได้นะครับวงจรขาดกระแสไฟฟ้าเนี่ยจะไม่ไหลผ่านเส้นล่างเพราะไหลมาแล้วก็ไม่รู้จะไปไหนต่อจริงไหมครับแล้วบางคนบอกอ๋องั้นหลอดบนต้องขาดด้วยครับครูแม็กใช่หรือไม่ใช่หลอดบนจะติดหรือดับทุกคนครับปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำสูบฉีดน้ำพุชุดผ่านข้างบนได้ไหมได้เพราะนั้นก็เหมือนกันครับกระแสไฟฟ้าจะยังสามารถวิ่งผ่านหลอดไฟหลอดบนได้และหลอดไฟหลอดบนยังคงติดอยู่แม้ว่าหลอดล่างจะถูกดึงออกไปแล้วหรือหลอดล่างขาดไปแล้วก็ตามโอเคไหมครับอืมแปลว่าเจ๋งกว่าจริงมากเจ๋งกว่านะครับโอเคครับอ้าวหลอดล่างกลับมาสิกลับมาถ้ากลับมาแบบนี้ปุ๊บนะครับหนึ่ง สอง สามติดกี่หลอดเลยสองหลอด โอเคเหมือนเดิมครับวางจัดครับลองถอดหลอดบนออกดีกว่าปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ลบมันทิ้งจงหายไปซะ ชืบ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 โอเคครับ หลอดบนหายปุ๊บหลอดล่างดับพึบเลยใช่ไหมอ่าไม่ใช่ครับเพราะกระแสไฟฟ้ากระแสไฟฟ้ายังผ่านหลอดล่างได้ไหมยังผ่านได้ก็ยังสว่างอยู่เหมือนเดิมนั่นเองนะครับนี่ก็คือเป็นข้อดีนะครับของการต่อหลอดไฟฟ้าแบบขนานนั่นเองครับอ่าดังนั้นก็จะมีนะครับเราคาดคะเนว่าหลอดไฟอีกหลอดเนี่ยก็ยังสว่างอยู่ได้ไหมได้และหลังจากการตรวจสอบนะครับผลการคาดคะเนของเราแล้วก็พบว่าจริงด้วยหลอดไฟอีกหลอดหนึ่งก็ยังคงสว่างอยู่ได้นะครับเพราะฉะนั้นคาบเรียนนี้ กับคาบเรียนก่อนหน้ามันจะเป็นการต่ออยู่ทั้งหมดสองแบบนะครับแบบที่หนึ่งคือการต่อแบบอนุกรมครับเรียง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 กันไปนะครับการต่อแบบขนานนะครับอาจจะมองง่ายๆว่าเป็นการวางข้างกันแต่สิ่งที่สำคัญสุดคือต้องมีทางแยกถ้าเกิดเรามีหลอดไฟสามดวงต่อขนานกันจะเป็นอย่างไรครูแม็กขอวาดให้ดูครับหลอดไฟสองดวงเนี่ยเราวาดเป็นละสามดวงชึบชึบ สามดวงชึบชึบนี่ครูแม็กวาดแบบนี้เลย นะครับหลายคนเห็นรูปนี้อ๋อครูแม็กครับมันไม่ใช่การต่อแบบขนานครับเพราะมันไม่ได้วางข้างๆกันเป็นการต่อแบบขนานได้ไหมได้ครับถ้าครูแม็กมี เซลล์ไฟฟ้า สายไฟ แล้วสายไฟนี้ก็แยกออกมาแยกออกมา แยกออกมานี่เลยแยกออกมาอ่านะครับแล้วหลังจากนั้นสายไฟทั้งสามเส้นก็จะมารวมกันตรงนี้แล้วก็เข้าที่ขั้วลบ นะครับเพราะแม้ว่าคุณจะวาดแบบบิดเบี้ยวไม่ได้วางข้างๆกันสวยงามแบบที่ผ่านมาแต่มันก็ยังเป็นการต่อแบบขนานเพราะกระแสไหลมามีทางอะไรเอ่ยมีทางแยกแยกไปเส้นบนแยกมาเส้นกลางและแยกมาเส้นล่างนั่นเองนะครับทีนี้สังเกตไหมครับว่าครูแม็กวาดอะไรเอาไว้ครับ จำได้ไหมอันนี้คือสัญลักษณ์อะไรเอ่ย สวิตช์นั่นเองนะครับสวิตช์ทั้งสามตัวนี้ทำหน้าที่ควบคุมการติดและดับของหลอดไฟแต่ละหลอดครับเช่นสวิตช์ตัวที่หนึ่ง ควบคุมการติดและดับของหลอดไฟด้านบนสุด สวิตช์ตัวที่สองควบคุมตัวกลางนะครับและสวิตช์ตัวที่สามควบคุมหลอดไฟด้านล่างสุดถ้าคุณแม็กอยากให้หลอดที่หนึ่งดับนะครับคุณแม็กก็แค่ไปนะครับเปิดสวิตช์แบบนี้โป๊ะหลอดหนึ่งดับปั๊บแต่หลอดสองหลอดสามครับผมกระแสไฟฟ้ายังสามารถผ่านได้อยู่ทันไหมครับเอาละครับอยากจะปิดไฟหลอดที่สองหลอดกลางสับเลยครับโป๊ะขึ้นมาแบบนี้หลอดหนึ่งดับหลอดสองดับจริงไหมต่อมาครับอยากจะปิดหลอดสามได้ไหมได้โป๊ะโอเคแปลว่าเราสามารถควบคุมหลอดไฟแต่ละหลอดได้เลยครับปิดหลอดหนึ่งปิดหลอดสองปิดหลอดสามหรือ เราอาจจะใช้สวิตช์ควบคุมเพียงแค่ตัวเดียวก็ได้นะครับ ตัวเดียวแต่ควบคุมหมดเลยได้ไหมได้ครับ ตัวเดียวแต่ควบคุมหมดเลยได้ไหมได้ก็ติดตรงนี้นี่ติดตรงนี้นะครับถ้าเราปิดวงจรปุ๊บกระแสไฟฟ้าก็จะผ่านหมดเลยใช่ไหม ถ้าเราเปิดวงจรตรงนี้ปุ๊บกระแสไฟฟ้าก็ไม่ผ่านเลยก็อันนี้สวิตช์เนี้ยควบคุมหนึ่งหลอด ควบคุมหนึ่งหลอดควบคุมหนึ่งหลอดแต่สวิตช์ตัวนี้ควบคุมกี่หลอดเลยสามหลอดเลยก็แล้วแต่ว่านะครับเราจะให้ช่างที่มาสร้างบ้านให้เราเนี่ยออกแบบการปิดและเปิดหลอดไฟอย่างไรนะครับอย่างเช่นในห้องนี้ก็มีหลอดไฟหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบห้านะครับสิบห้าดวงนะครับเวลาเราต่อวงจรนะครับเราก็อาจจะใช้สวิตช์ควบคุมเพียงแค่ตัวเดียวกดปุ๊บสิบห้าหลอดพับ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 ถ้ามีสิบห้าอันนี้เมื่อยมากโป๊ะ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 ปิดเสร็จเป็นไงเมื่อยนะครับไม่ได้เราใช้อย่างนี้นะฮะออกแบบเอาอ่ะเรียบร้อย นะครับเราจึงนำแบบที่หนึ่งนะครับกับแบบที่สองมาเปรียบเทียบกันให้เห็นกันชัดๆอีกหนึ่งรอบครับหนึ่ง สอง สามเรียงกันไปเรียกว่าอนุกรมเรียงกันไปเรียกว่าอนุกรมเอาละครับต่อมามีทางแยก เธอกับฉันมันไปด้วยกันไม่ได้แล้วเราคงไปได้แค่เส้นขนานเออมีทางแยกมีทางแยกโอเคไหมครับแบบนี้เป็นแบบขนานนั่นเองนะครับข้อดีข้อเสียก็อย่างที่ทราบกันแล้วสรุปกันเลยนะครับว่าการต่อหลอดไฟฟ้านะครับสามารถทำได้สองแบบคือการต่อแบบอนุกรมและขนานนะครับแบบอนุกรมและขนานซึ่งจะมีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับโอเคนะครับต่อมาตอนที่สอง นะฮะสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับการต่อหลอดไฟฟ้าแบบอนุกรมและขนานและร่วมกันอภิปรายนะครับจากการทดลองมาแล้วเราได้เนื้อหาจากการทดลองของพวกเรามันอาจยังไม่ครบถ้วนครับเราไปสืบค้นกันต่อ โอเคได้ข้อมูลมาอย่างไรครับบันทึกลงในกระดาษ เอ สี่ นะครับส่งตัวแทนออกมาอภิปรายหน้าห้องเลยนะครับอ่ะในกลุ่มก็โอนในออกกันนะครับก็โดนทุกทีอะเราอะใช่ไหมออกมาอธิบายหน้าห้องนะครับแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆในห้องแล้วก็สรุปผลนะครับว่ากิจกรรมนี้เนี่ยให้ความรู้อะไรกับเราบ้างนะครับก็สรุปอีกหนึ่งรอบคือถ้าต่อแบบอนุกรมนะครับเราจะพบว่านะครับถ้ามีจุดใดจุดหนึ่งเสียหายนะครับจุดอื่นๆนั้นก็ทำไมเอ่ยก็จะดับหมดเลยใช่ไหมครับแต่มันก็มีข้อดีคือนะครับในเมื่อถ้ามันดับหนึ่งหลอดปิดหนึ่งหลอดมันปิดหมดเลยก็เปิดพร้อมกันได้เหมือนกันนะครับอ่าก็มีข้อดีแอบอยู่สองครับการต่อแบบขนานครับเป็นการต่อนะครับนี่เลยเน้นคำนี้ครับถูกแบ่งเห็นไหม กระแสไฟฟ้ามันถูกแบ่งนะครับไปให้หลอดไฟแต่ละหลอดนั่นเองครับมันก็จะมีนะครับนี่เลยครับข้อดีคือจุดใดจุดหนึ่งดับนะครับเราพบว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยยังสามารถไหลได้อยู่นะครับหลอดอื่นก็ยังสามารถทำงานได้แบบปกตินะครับเพราะฉะนั้นในคาบเรียนนี้เนี่ยเราก็จะมาสรุปนะครับว่าขนานนั้นนะครับมีข้อดีนะครับขนานนั้นมีข้อดีคือหลอดใดหลอดหนึ่งขาดโป๊ะอีกหลอดหนึ่งยังทำงานต่อได้ แล้วถ้าเกิดใครดูออกคุณก็จะดีใจมาก สวิตช์ตัวนี้ทำหน้าที่ควบคุมหลอดใดหลอดหนึ่งหรือควบคุมสองหลอดอ่า โอเค กระแสไฟฟ้าวิ่งออกมาเจอทางอะไรเอ่ยเจอทางแยกแยกมาเจอหลอดบนแยกมาเจอหลอดล่างแล้วมารวมกันตรงนี้จริงไหมแล้วก็เข้าสู่สวิตช์ แล้วถ้าเกิดเราสับวงจรเปิดขึ้นมาโป๊ะเนี่ยแปลว่าวงจรเปิดโป๊ะเนี่ยกระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านหลอดใดหลอดหนึ่งได้ไหมครับไม่ได้เลยเพราะมันตัดที่เส้นหลักโอเคไหมมันตัดที่เส้นหลักแต่ถ้าเกิดเราบอกอุ้ยผมอยากได้สวิตช์ที่มันควบคุมทีละตัวติดลงไป ตรงนี้ควบคุมหลอดบนโอเคไหมและติดลงไปตรงนี้ควบคุมหลอดไหนหลอดล่างอ่าโอเคนะครับงั้นก็มาสรุปครับประโยชน์คือ หลอดไฟฟ้านะครับหลอดใดดวงใดดวงหนึ่งเสียหลอดอื่นทำงานได้ปกตินะครับ สามารถเปิดและปิดหลอดไฟเฉพาะดวงที่ต้องการได้ไหมได้นะครับอ่ะอยากจะปิดดวงนี้ได้ดวงนี้ได้แต่อนุกรมไม่ได้นะปิดปุ๊บคือดับหมดนะครับแต่ข้อดีก็คือมันก็ต่อง่ายนะฮะก็จะแตกต่างกันไปสังเกตเลยว่าการต่อแบบขนานเนี่ยโอ้โหสายไฟมันเป็นไง ต้องแยกไปแยกมานี่มีแค่สองหลอดนะจริงป่ะถ้ามีสามหลอดเป็นไงมึนเลยสี่หลอดเป็นไงเลิกทำนะครับเออไม่ไหวนะครับต่อมาครับข้อจำกัดครับผมต้องใช้อุปกรณ์การต่อทำไมอะมากไงเห็นไหมบอกแล้วใช้สายไฟเยอะนะครับแล้วก็วิธีการต่อก็เลยซับซ้อนกว่านั่นเองครับแต่ขอบอกไว้เลยว่าจะมาเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ครับในรถยนต์ในบ้านนะครับในวงจรไฟฟ้าต่างๆใช้การต่อแบบอนุกรมและขนานรวมกันหมดเลยเรียกว่าการต่อแบบผสมนะครับเพราะฉะนั้นใครนะครับที่เข้าใจแล้วคุณแม่ก็อยากให้ไปทบทวนเรื่องของการต่อเซลล์ไฟฟ้าการต่อหลอดไฟฟ้าทั้งแบบอนุกรมและแบบขนานด้วยนะครับเพราะว่ามันจำเป็นจะต้องเข้าใจและวิเคราะห์ให้ได้ครับลืมเมื่อไหร่อยากอ่านหนังสือเมื่อไหร่หยิบเล่มนี้ขึ้นมาครับหนังสือวิทยาศาสตร์ป .หก เล่มที่หนึ่งของอักษรนะครับและพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education